สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเคยนะครับ กับผมพี่ช่างเอ ธวัชชัยผิวคามครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการติดตั้งไม้ตกแต่งพื้นคอนวูด ไม้ตกแต่งพื้นคอนวูดเนี่ยนะครับ จะต้องติดตั้งบนพื้นซีเมนต์เท่านั้น ห้ามติดตั้งในลักษณะที่เป็นโครงคร่าวเด็ดขาดนะครับ เราไปดูในเรื่องของอุปกรณ์กันก่อนครับ ระดับน้ำหรือบรรทัดน้ำใช้สำหรับในการตรวจสอบพื้นก่อนนะครับ เตาใช้สำหรับในการตีเส้น ค้อน ตลับเมตร สว่าน มีดอกดังต่อไปนี้ครับ อันที่หนึ่งดอก หนึ่งทับแปด หรือดอกขนาดหนึ่งหุน อันที่สองครับ ดอกกว้าน ห้าทับสิบหก หรือ สองหุนครึ่ง อันที่สามครับ ดอกเจาะซีเมนต์ขนาดสองหุน อันที่สี่ครับ ในเรื่องของการขัน อันที่ห้าครับ สกรูเบอร์เจ็ด อันที่หกครับ พุกสำเร็จรูปเบอร์เจ็ด และสุดท้ายครับ ที่ทำความสะอาด ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ก่อนทำการติดตั้งไม้ตกแต่งพื้นคอนวูดนะครับ พื้นที่ทำการติดตั้งครับ จะต้องเป็นพื้นซีเมนต์เทเรียบ บางท่านถามว่าเอ๊ะเรียบขนาดไหน เป็นหลุม เป็นแอ่งติดตั้งได้ไหม ไม่แนะนำนะครับ เวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ย เวลาเราใช้งาน เรามีน้ำหนักไปกดตรงบริเวณที่เป็นหลุมเป็นแอ่ง ไม้ก็จะเกิดการเสียหายได้ ก่อนทำการติดตั้ง ต้องทำการตรวจสอบพื้นซีเมนต์เทเรียบก่อนนะครับ ให้ได้ระดับครับ โดยใช้บรรทัดน้ำหรือระดับน้ำครับ วางลงไปครับ เราสังเกตได้จากระดับน้ำนะครับ ต้องระดับน้ำต้องอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ใช้สำหรับในการติดตั้งภายในนะครับ แล้วภายนอกบ้านล่ะ ระเบียงบ้านล่ะ สำหรับภายนอกบ้านครับ ก่อนทำการติดตั้ง พื้นจะต้องเทเรียบและก็ปรับ slope นะครับ วิธีการทำปรับ slope เนี่ยก็คือไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ หรือไปที่จุดระบายน้ำหรือไปที่ท่อน้ำนั้นๆนะครับ เราปรับระดับ slope เพื่ออะไร อยู่ภายนอกบ้านครับ จะต้องมีฝน เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมาจะต้องมีน้ำ เวลาเราปรับระดับแล้วเนี่ยทิศทางของน้ำครับจะได้ไหลไปในท่อระบายน้ำนะครับ อันนี้จึงเป็นวิธีการที่ถูกต้องครับ พอท่านผู้ชมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาถึงขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยครับในหน้างานเราเนี่ยจะมีเศษหินเศษปูนเศษฝุ่นต่างๆที่อยู่บนพื้นซีเมนต์เนี่ย จะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจะต้องไม่มีฝุ่นหรือไม่มีเม็ดทราย นะครับอยู่บนพื้นซีเมนต์ที่จะทำการติดตั้ง พอเวลาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมจะทำการติดตั้งสองขนาดด้วยกันคือไม้หน้าสี่นิ้วกับไม้หน้าแปดนิ้ว นี่คือไม้หน้าสี่นิ้วนะครับนำไปทำการวางหรือจัดเรียงครับ ให้ตามขนาดพื้นที่เวลาจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรียบไหมครับ เมื่อไม้เรายาวสามเมตรนะครับวางในตำแหน่งที่จะทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งในการเจาะหรือตำแหน่งในการติดตั้งเนี่ยดูจากตรงไหนเพราะฉะนั้นครับ ผมขออนุญาตทำการวัดให้ท่านผู้ชมดูก่อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการติดตั้งครับ เราแบ่งไม้หน้าสี่นิ้วครับออกมาเป็นกึ่งกลางก่อนนะครับเป็นสองนิ้วนะครับแล้วเราก็จุดไว้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่ท้ายครับหรือสามเมตรห้าเซนครับเราทำการ ตำแหน่งไว้ หัวกระท้ายเรารู้แล้วเดี๋ยวเราลากเส้นยาวเลยครับท่านผู้ชมครับเตาเราดึงออกไปเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม้ยาวสามเมตรเนี่ยเราจำเป็นต้องหาช่างนะครับไปดึงนะครับแต่วันนี้ครับเนื่องจากตัวอย่างครับเนี่ยมันสั้นมาก นี่แล้วเราก็ดึงตรงกลางครับหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ หลังจากนั้นครับเราเราต้องวัดจาก หัวแผ่นนะครับเข้ามาอย่างน้อยครับหนึ่งนิ้วครับแล้วทำการมาร์กไว้ หนึ่งนิ้วครับ หนึ่งนิ้วครับ ตำแหน่งในการยึดต่อไปครับตำแหน่งอยู่ที่ห้าสิบเซนครับขออนุญาตดึงมาวัดเลยครับห้าสิบเซนครับนะครับนี่ครับตำแหน่งห้าสิบเซนครับทำการ mark เพราะฉะนั้นวันนี้ครับไม้ของผมเนี่ยยาวหนึ่งเมตรครับเวลาติดตั้งครับต้องห่างจากขอบหัวหน้าไม้ครับหนึ่งนิ้วนะครับระยะยึดทั่วไปครับก็คือระยะที่ห้าสิบเซน เราเข้าสู่ในตำแหน่งเลยครับ สิ่งที่อยู่ในมือผมตอนนี้เราเรียกว่าสว่านไฟฟ้า นะครับตำแหน่งในการเจาะต่อไปนี้เราเรียกว่าตำแหน่งการ mark นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขออนุญาตทำการ mark ให้ดูครับ หลังจากที่เราเจาะ mark แล้วนะครับเราเห็นตำแหน่งในการเจาะ mark แล้วเนี่ยเราคว้านหัวสกรูเลยได้ไหมก่อนทำการยกออก ก็ได้นะครับหรือบางท่านบอกว่าไปคว้านข้างนอกได้ไหมก็ได้อ่าวิธีการคว้านครับดอกเจาะไม้ครับอันนี้เป็นดอกสองหุนครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำการเจาะครับลึกลงไปจากผิวครับ สองถึงสาม มิลนะครับเวลาคว้านเสร็จแล้วครับขออนุญาตเอาไม้ออกนะครับสังเกตดูครับเห็นตำแหน่งไหมครับ หนึ่ง สอง สาม อา อันนี้เราเรียกว่า สว่านไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสว่านไฟฟ้านี้ครับเปลี่ยนดอกครับ เป็นดอกเจาะปูนนะครับดอกเจาะปูนเนี่ยมีขนาดสองหุนโดยปกติทั่วไปครับพุกพลาสติกเนี่ยครับนี่ อันนี้เรียกว่าพุกสำเร็จรูปหรือพุกพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานำมาเทียบครับ เอจะเจาะลึกตรงไหนหลังจากที่เทียบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราทำการ mark เลยครับพร้อมแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำการเจาะเลยนะครับ พอเราเจาะแล้วเนี่ยก็จะมี นะครับขี้ปูนครับขึ้นมาเยอะเลย เราทำความสะอาดครับท่านผู้ชมครับ นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ นำพุกพลาสติกเบอร์เจ็ดเข้ามาครับอยู่ในตำแหน่งของรูที่เราเจาะไว้เมื่อกี้นี้นะครับหลังจากนั้นครับเราใช้ค้อนตอกลงไปเลย หลังจากที่เราฝังพุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเรานำไม้ครับเข้าสู่ในตำแหน่งเดิม เราคว้านไว้แล้วนะครับเราไม่ต้องคว้านอีกนะครับ บางท่านบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้เจาะ mark ไปแล้ว ค่อยมาคว้านตอนนี้ได้ไหมก็ได้ ขึ้นอยู่กับความถนัดของท่านผู้ชมเอง สกรูเบอร์เจ็ดนะครับมีความยาวอยู่ที่สองนิ้วนะครับเดี๋ยวพอพอเวลาเราขันลงไปครับก็จะอยู่ในเนื้อไม้เราหนึ่งนิ้วแล้วก็อยู่ที่พุกข้างล่างอีกหนึ่งนิ้วครับ อันนี้เราเรียกว่าสว่านนะครับปลายด้านนี้ครับเราเปลี่ยนเป็นหัวขัน นะครับเพราะนั้นเนี่ยแล้วเราก็ใช้สกรู เข้าไปในหัวขันหลังจากนั้นครับนำเข้าไปสู่ในการติดตั้งนะครับเราก็เริ่มทำการขันครับ ตัวแรกครับแน่นตึ๊บเลยนะครับ ตัวที่สองครับ เรียบร้อยยกไม่ขึ้นแล้ว นะครับ เท่านี้เองครับสำหรับในเรื่องของวิธีการติดตั้งไม้ตกแต่งพื้นคอนวูดหน้าสี่นิ้วครับ ลำดับต่อไปครับเป็นการติดตั้ง แผ่นที่สองครับเราเรียกว่าไม้ตกแต่งพื้นคอนวูดหน้าแปดนิ้วครับทำเหมือนเดิมเลยครับไม้เนี่ยเป็นไม้หน้าแปดเพราะฉะนั้นเราต้องวัดจากขอบเข้ามาครับสองนิ้วครับส่วนด้านนี้ครับวัดเข้ามาครับสองนิ้วเหมือนกันนะครับสองนิ้วครับด้านนี้วัดเข้ามาอีกสองนิ้วครับ ดึงเต้าออกมาครับดึงจะเห็นเลยครับว่าเป็นลักษณะคือเส้นสีแดง step ที่สองต้องวัดเข้ามาจากหัวแผ่นครับอย่างน้อยหนึ่งนิ้วนี่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งนิ้วนะครับ ทุกตำแหน่งหลังจากที่วัดเข้ามาแล้วเนี่ยทุกระยะห้าสิบเซนครับก็จะตำแหน่งยึด นะครับอย่าเกินจากนี้ครับไม้ตกแต่งพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าสี่นิ้วไม่ว่าจะเป็นหน้าหกนิ้วไม่ว่าจะเป็นหน้าแปดนิ้ว ตำแหน่งในการยึดท่านผู้ชมลองดูครับตำแหน่งตามนี้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมครับเราทำการเจาะ mark ดอกที่อยู่ในตอนนี้ที่ผมกำลังเจาะ mark เนี่ยมีขนาด หนึ่งทับแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เจาะ mark เลยครับ เราเสร็จจากวิธีการ mark เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเจาะคว้านเลยใช่ไหมครับผมขออนุญาตไปคว้านอีกขั้นตอนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้เหมือนกันผมขออนุญาตนำแผ่นออกนะครับสังเกตดูที่พื้นเลยครับ เราจะเห็นเลยตำแหน่งในการเจาะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต mark นี่เราก็ mark ไว้เลยครับขั้นตอนต่อไปครับเจาะเลยนะครับ ดอกเจาะคอนกรีตครับอันนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับในการเจาะเพื่อทำการฝังพุกครับขั้นตอนต่อไปครับถ้าเราไม่ทำความสะอาดขี้ปูนต่างๆก็จะถูกอัดทับทำให้ไม้เป็นคลื่นขั้นตอนนี้สำคัญครับต้องทำความสะอาดครับขั้นตอนต่อไปครับ ฝังพุก นะครับ นำไม้ที่เราเจาะไว้เมื่อกี้นี้นะครับกลับเข้าสู่ในตำแหน่งเดิมครับ อันนี้ครับเราเปลี่ยนมาเป็นดอกสว่านขนาด ห้าทับสิบหก หรือดอกสองหุนครึ่งนะครับทำการคว้านครับผมขออนุญาตเว้นรูแรกไว้นะครับทำการคว้านครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตำแหน่งแรกก่อนนะครับอันนี้เราเรียกว่า สกรูเบอร์เจ็ดยาวสองนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดตั้งเวลาจะขันสกรูเข้าไปครับ อ่า เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมถามว่าเอ๊ะ ไม่ได้คว้านนะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้คว้านขันเลยลองดูตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ หัวไม่จม พอหัวไม่จมเสร็จปุ๊บเนี่ยคำถามเลย เวลาเรา ทั่วไปครับเวลาเขาบอกว่าพยายามให้จมกว่านี้นิดนึง ผมขออนุญาตถอยขึ้น นะครับไปใหม่ ขออนุญาตถอยขึ้นครับท่านผู้ชมครับ สังเกตดูไหมครับหัวจะลอยขึ้นมา เอามือไปสัมผัสปุ๊บเนี่ยหัวจะลอยขึ้นมาเลย เวลาเราทำสี ก็จะเห็นชัดเลยเพราะนั้นขั้นตอนในการคว้านครับดูภาพเลยครับหัวสกรูลงไปอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้น เวลาที่เราโป๊มันก็จะง่ายเราเรียบทำการยิงสกรูครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราทำการ ยิงสกรูไม้ตกแต่งพื้นคอนวูดหน้าแปดนิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตำแหน่งหัวสกรูต่างๆครับ ยิงจมลงไปครับ สองถึงสาม มิล นะครับนี่ครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ครับหัวสกรูแผ่นเดียวครับไม่จมแล้ว เต้าที่เราดีดไว้ นะครับมันจะหายไปได้ยังไงนะครับเราใช้กระดาษทรายครับเบอร์สามสองศูนย์เนี่ยครับ ทำการขัดเลย รูปสองทีไปหมดแล้วครับหายไปแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับหายหมดเลยก่อนทำการทาสีครับเราเรียกว่าขั้นตอนของการโป๊วัสดุดังต่อไปนี้นะครับสามารถใช้งานโป๊ได้หมดเลยแต่วันนี้ครับ เราจะใช้ ยาแนวครับ number ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองผมขออนุญาตแบ่งออกมานะครับเราใช้ปริมาณน้อยครับหลังจากนั้นครับเราใส่น้ำลงไป นะครับ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะครับนิดเดียว หลังจากนั้นครับกวน มันก็จะกลายเป็นก้อนนะครับหลังจากนั้นครับเราแบ่งออกมาครับนะครับเอามาโป๊ครับ ถึงตรงนี้นะครับสกรูเราไม่ได้คว้านเราโป๊ไปเลยครับ เห็นไหมครับหัวหัวสกรูยังลอยอยู่เลย เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้แห้งครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้แล้วเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีครับเริ่มแห้งแล้วครับสังเกตดูใกล้ๆเลยครับเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์เดิมครับสามสองศูนย์นะครับเริ่มทำการขัดลองดูตรงนี้ครับที่แห้งแล้วครับขออนุญาต เราทำการฝนก่อนครับเนี่ยครับ สังเกตดูครับ แทบจะไม่เห็นเลยนี่ครับตำแหน่งที่เราโป๊ไว้ นะครับนี่ครับสิ่งที่เราไม่ได้คว้านไว้ นะครับเราข้ามกันมานะครับเนี่ยฮะงานออกมาท่านก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัมผัสดูได้เลยครับมันจะเป็นนูนขึ้นมา รูตำแหน่งหรือที่เราคว้านไว้นะครับ อ่า นะครับจับไปนี่เนียนหาไม่เจอนะครับก่อนทำการทาสีนะครับเรามีการโป๊แล้วขัดนะครับงานออกมาเรียบร้อยนะครับเวลาหลังจากทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมองหาตำแหน่งในการยึดไม่เจอ จบลงแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งไม้ตกแต่งพื้นคอนวูดหน้าสี่นิ้วหน้าหกนิ้วและก็หน้าแปดนิ้ว อย่าลืมนะครับเรามีสองช่องทางในการติดต่อกันช่องทางแรกก่อนครับเรามี call center หนึ่งเจ็ดสามสอง กดสี่นะครับอีกหนึ่งช่องทางครับเรามี ไลน์ ไลน์ แอท คอนวูดไทยแลนด์ นะครับ สำหรับวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ